สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องไจโกะ and family คลิปนี้ก็เป็นคลิปไหว้ตรุษจีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาตัวตัวไก๊ตรุษจีนปีนี้หนูและครอบครัวไปไหว้ตรุษจีนที่บ้านนครสวรรค์กันค่ะ เราก็ออกเดินทางตั้งแต่คืนวันศุกร์เพื่อที่จะได้ไปเตรียมของไหว้ในเช้าวันเสาร์ค่ะ ในวันตรุษจีนนี้หนูก็ขอให้พี่ป้าน้าอาทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ จุดประทัด 1,000 นัด เพื่อเป็นสิริมงคลให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ เผากระดาษเงินกระดาษทองค่ะ ไหว้เจ้าเสร็จแล้วเราก็มาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เวลาที่เด็กๆรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือการรับอั่งเปาจากญาติผู้ใหญ่ค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดี หอมหนึ่งที ต่อไป ติวเตอร์หานวิไลแท้ๆมาก่อนหานวิไลแท้ๆมาก่อน
แย่เลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยที่บอก
ติวเตอร์หานวิไล นัทวุฒิ ไป วิชพาสครับวิชพาสให้หลาน วิชพาส ต่อไปชยานิตหานวิไล ต่อไป ณัฐภูมิหานวิไลเอกภูมิหานวิไล สารยาหานวิไล สารยาหาน
เรียนเก่งๆติวเตอร์เรียนเก่ง นะ ตัวนี้ปีหน้าเรียนเก่งตัวนี้เรียนเก่งเรียนเก่ง
ต่อไปขอให้เป็นด็อก
เยอะ
ขอเป็นรวยๆด้วยนะครับขอด้วยดิมีเมียเยอะขอไม่เหลือชีวิต ขอแบบเมื่อกี้ด้วย
ขอให้มีเมียเยอะ
ได้รับมา3 ซองแจก10 ซอง กำไรขาดทุนเนี่ยได้มาแจกหมด ลันนาหานวิไลติวเตอร์หานวิไลบุญหานวิไล
หนูแล้วครับ ก๊อฟหนูแล้วครับ อ๋อ
มีพิเศษ
โอ้โห ไปเลย
สารใหญ่หาเงินได้ไม่ต้อง
เรียนหนังสือเก่งนะลูกนะเป็นเด็กดีครับ มา
โอ้ขอให้กองแข็งแรง
เพลงตรงอย่างแบดหนึ่งรอบ ตรงอย่างแบดหนึ่งรอบ
ทรงอย่างแบด
บุญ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 ไปหากองโต๊ะไปให้กองโต๊ะอุ้มหน่อยไปเร็วไปหา
กับจรูนจันทร์ พิตรี จะแจกซองให้กับหลานหลานจะต้องนำเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และเมื่อร่ำรวยเงินทองแล้ว กลับมาเยี่ยม ปู่ต้อยย่าทรง ย่ามีย่าโบย่าเรียนปู่ปู ขอขนมกินแค่นั้นเองนะของฝากชิ้นเดียวก็พอ ขอให้ลูกหลานร่ำรวยวันเงินทองมีความสุขสุขภาพแข็งแรง รับเงินจากปู่ต้อย ลุงต้อยปู่ต้อย อันนั้นให้ดูเฉยๆ เงินทองที่ปู่ย่าตายายเนี่ย ประหยัดมัธยัสถ์ไว้ก็เก็บไว้ให้ลูกหลานนั่นแหละ เงินแต่เงินของเพื่อนใครได้ไปต้องเก็บไว้ เหมือนปลาเค็มนะคะเพราะนานๆจะแจกที
ชายทะเลชายทะเล
ชายทะเลเนี่ย กว้างใหญ่นะ จะแจกไหมวันนี้จะแจกไหม
นอนรอเลย
ดมไว้ก่อนนะเพื่อนแจกยากมากใครได้ไว้เก็บไว้2 ปีนะ ห้ามใช้เลย
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย